เมื่อเรามาบวชเป็นพระพี่เลี้ยงแล้วเนี่ย ต้องมีตบะกว่า พระน้องชายนะ ต้องฝึกฝนอบรมตนเองให้ ให้มีตบะ แก่กล้าทีเดียวนะ เราอยากจะให้พระน้องชายเป็นพระในอุดมคติอย่างไรเนี่ยตามคำสั่งสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้ศึกษาเอาไว้ เราดูแลเลย ด้วยความรักและปรารถนาดี กับพระน้องชายนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพระพี่เลี้ยงนี่จะทำหน้าที่ที่สำคัญมากๆมีความจำเป็นมากๆทีเดียว จะต้อง มีหัวใจตรงนี้นะ ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจทำหน้าที่เป็นพระพี่เลี้ยงให้ดี ก็จะมีบารมีพิเศษสำหรับ พระพี่เลี้ยง นี่นะจ๊ะ ซึ่ง แตกต่างจาก พระธรรมทายาท นี่จะได้มีบารมีพิเศษในการทำหน้าที่เป็นพระพี่เลี้ยงเพิ่มขึ้นจ้ะ